สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ Untitled Case episode ที่ 266 ครับผม
สวัสดีครับ
นี่คือถ้าเห็นใครมันจำๆเนี่ยก็ไม่เป็นไร เพราะว่าเราเปิดรายการรอบที่ 2
ใช่ครับ
เราแบแบกันตรงนี้เลย
อืม ใช่
เรามอบ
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 ครับว่าวันนี้เราพิเศษมากๆครับเรา
ครับ
ครับ
ไม่อยู่กันแค่ธัญวัฒน์ครับ เพราะว่าถ้าอยู่กัน2คนเขาจะไม่ตั้งใจฟังผม วันนี้เป็น EP ที่เขาจะตั้งใจฟังผมมาก เพราะเรามีแขกรับเชิญที่ดูภูมิฐาน
อืมอืม
มีความน่าเชื่อถือ มีวุฒิภาวะ
ครับ
เนี่ยอีกแล้วเนี่ยตอนเปิดรอบแรกเนี่ยคุณก็ลามปามพี่แฮมมารอบนึงแล้ว
ก็คือ ผม อวยเขาขนาดนี้ยังลามปามอีกเหรอ
รอบสองคุณก็ลามปามพี่แฮมอีกแล้ว
ใช่ใช่เมื่อกี้เขาตบหัวพี่ด้วยนะตอนก่อนเข้ามา
ใช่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 
เมื่อกี้ ช็อตแรกแค่เล่นหัวแต่รอบสองเรา
แหม นี่ตบเลย
ใช่ตบเลย
ตบเลยตบเลย
ขอโทษครับพี่แฮมครับ
ลามปาม
วันนี้อยู่กับพี่แฮมครับผม
อ๋อลืมแนะนำตัวสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แฮมทัชพลครับจาก File Not Found ครับ
ครับ เย
สวัสดีครับพี่แฮมส้วัสดีครับ
เป็นเกียรติมาก
จากที่ พวกเราเคยไปเยือนบ้านพี่แฮมมาแล้วรอบหนึ่ง
สักพักแล้วนะครึ่งปีได้แล้ว
สักพักแล้วสักพักแล้ว
ๆครึ่งปี
แล้วเราก็วันนี้ก็เลยชวนพี่แฮมมา
ครับ
ยินดีมาก
จริงๆพี่แฮมไม่ได้อยากมาออกรายการเราพี่แฮมอยากออกอีกรายการนึง
ๆ อ๋ออุ๊ยรายการนั้นพอดีพี่ยังไม่ qualify เพราะว่ามันเป็นรายการระดับท็อป
เห็นต้อง
ยาก
ยังไม่ถึง
สัมภาษณ์ก่อนต้องแบบมีรอบส่งใบสมัคร
สัมภาษณ์ก่อน 4-5 รอบ
ใช่ใช่เขาบอกรีซูเม่พี่ยังประวัติยังไม่ได้ยังไม่
สัมภาษณ์ ยังไม่ถึงใช่ไหมโอ้ย
ยังไม่ได้
ถึง
นี่คนดังไงรายการอะไรนะมิดยูนิวง
ระดับ ดังมาก Miss Universe ครับ
เดี๋ยวนี้เวลาจะขอคิวคุยเนี่ยแบบว่าติดต่อผ่านเลขาด้วยนะครับ
โอ้
นัดคิวมัน5 วันจะได้อะไร
5 วันนี่คือยุ่งกว่าพี่
โห
ยุ
นกที่เป็นผู้บริหารตึกนี้อีกนะ
ใช่ใช่ใช่
โอ้ขนาดนั้นเลย
ครับ
ซึ่งเวลาหายตัวไปไหนก็ไม่รู้หายไปไหน ใช่แบบว่า
อืมได้ข่าวว่าเขามีความรักหรือเปล่าครับ
เอ้ย
ก็เอ้ยผมจริงๆผมสัญญาเขาไว้ว่าผมจะแบบปกป้องเขาครับพี่แฮม
อ๋อปกป้อง
ผมจะบอกพี่โจ้ไม่ได้เป็นคนเจ้าชู้ครับพี่แฮม
ครับครับ
ที่ว่าแฟนเป็นเจ้าของโรงแรมอะไรไม่ใช่เรื่องจริง
ไม่มี
ไม่ใช่ไม่ใช่
อันนี้อุบไว้ก่อนอุบไว้ก่อน
อ๋อโอเค
แฟน
ครับ
เรื่องที่แบบแฟนเป็นบาริสต้าก็ไม่ใช่เรื่อง
ไม่ใช่เรื่อง
ไม่ใช่
พี่ว่าตอนนี้โจ้พยายามกู้เทปแรกเข้ามาให้ได้ <laughs> พยายามกู้เทปแรก
เทปแรกเนี่ยว่าหนักแล้วอันนี้แม่งหนักกว่าอีก
หนักกว่าหนักกว่าเราเล่นกันพี่ครับ
ครับผมไม่เป็นไรเราคุยกันถึง3คนเราอยู่เนี่ย
ครับ
ครับ
เรามาคุยกันเรื่อง True Crime ดีกว่า
ครับ
อืมอืม
เรื่องที่ อย่างทั้ง UC และ File Not Found แล้วก็ช่องพี่แฮมเองอ่ะเป็นคนที่เล่าเรื่องพวกนี้อยู่แล้วเนาะ
ครับ อืม
ครับ
ก็วันนี้เป็นเกียรติมากที่เชิญพี่แฮมมา
ครับ
ประเด็นที่อยากคุยกันเนี่ยมันคือเรื่องที่ตอนวันเนี้ยที่เราจะอัดกัน
อืม
อืม
เนี่ยมันจะออนในช่วงเดือนมิถุนายน
ครับ
ซึ่งมิถุนายนคือเดือน Pride Month
ครับ
อืม
เดือนแห่งการรณรงค์การเรียกร้องเพื่อความเท่าเทียมทางเพศทางเพศวิถีอะไรพวกนี้ครับ
ครับ
ครับ
อืมอืม
เราก็เลยอยากลองดูว่าถ้าเราตั้งธีมว่า Pride Month หรือว่าเรื่อง LGBTQ+ เนี่ย
อืม
มันจะมีเรื่องอะไรที่เรา3คนไปหามาคนละเรื่องแล้วมาเล่าให้กันฟังได้
อืม
ซึ่งเวลาเราเล่าเรื่อง
ครับ
True Crime เนี่ยพี่แฮมหมียศหรือเราเองพูดถึงเหยื่อที่เป็น LGBTQ กันเยอะเนาะ
เยอะเหมือน
ครับ
เยอะเนอะเราก็คิดว่าน่าจะมีประเด็นอะไรหลายๆอย่างที่พูดถึงปัญหาที่เกิดขึ้นกับพวกเขาได้
กัน ครับ
เนาะคิดว่าเดี๋ยววันนี้น่าจะมีอะไรหลายๆเรื่องได้คุยกัน
อืม
ครับผม
ครับ
ต้องบอกว่าโจทย์วันนี้ค่อนข้างยากเพราะว่าประเด็นนี้ค่อนข้าง
โอเค ยาก
sensitive
ใช่ใช่ใช่
ใช่ครับ
ลำพังแค่พูดเรื่อง
ใช่
LGBT+ ก็ sensitive แล้วในสังคมแต่
ใช่ใช่
ใช่
วันนี้เป็น True Crime
ใช่
ครับผม
ครับ
ดังนั้นถ้ามีอะไรผิดพลาดไปพวกเรา3คน
ก็ขออภัยด้วยครับ
กราบขออภัย ณตอนนี้เลย
ครับ
<laughs> นี่ครับ
ตั้งแต่ตอนนี้เลยครับ
โอเคครับก็เดี๋ยววันนี้ผมเล่าก่อนครับ
ได้เลย
แล้วก็ให้พี่แฮมปรับตัวกับบรรยากาศ
ปรับตัวกับ
แล้วก็
คุณสอนอะไรเขาเขาเก่งกว่าคุณมากมายเก่ง
culture โอ้
ไม่คือ
กว่าพวกเรามากมาย
ไม่
วายที่นี่
อ้าว
มันไม่ค่อย
เออ
เอื้อในการทำงานเท่าไหร่ไง
ใช่ใช่
เมื่อกี้มาถึงมันไม่ค่อย
พี่งงมากเลยพี่สับสนว่าไหนคือเรื่องจริงหรือเรื่องแต่ง
แต่ว่าผมบอกให้พี่ 90% ไม่ใช่เรื่องจริง
ในองค์กรนี้ โอเค
ครับ
โอเค
อ่ะวันนี้ผมเล่าก่อนนะครับ
ครับ
ครับ
ก็คือเมื่อกี้อย่างที่เกริ่นไปว่าเรารู้กันอยู่แล้วว่าเดือนมิถุนายนของทุกปีเนี่ย
ครับ
มันจะเป็นเดือน Pride Month เนาะ
อืม
อืม
เดือนแห่งความภาคภูมิใจในเพศสภาพในเพศวิถีหรือว่าสิ่งที่ตัวเองเป็น
ครับ
อืม
ซึ่งเป็นสิ่งที่เป็นประเพณีปฏิบัติเป็นสิ่งที่ทุกคนทั่วโลกเนี่ยรู้กันอยู่แล้วเนาะแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ตัวผมเองก่อนที่จะเล่าเรื่องเนี้ยหรือว่าไปรีเสิร์ชเรื่องเนี้ยไม่รู้ว่ามันเป็นแบบนี้เพราะอะไรก็คือทำไม
อืม
อืม
ต้องเป็นเดือนมิถุนายน
อืมอืมอืม
ทำไมมัน
อืม
อืม
ถึงต้องเป็นเดือนเดือนนี้นะซึ่งถ้าจะไปดูจุดเริ่มต้นของสิ่งนี้ครับเราน่าต้องย้อนกลับไปในเดือนมิถุนาของปี 1969 ที่สหรัฐอเมริกาครับ
ครับ อืมอืม
ปูเห็นภาพขึ้นคือในยุคสมัยนั้นน่ะนอกจากชายและหญิงที่เป็นสเตรทแบบพวกเราหรือว่าพวกเนี้ยครับเพศวิถีในรูปแบบอื่นๆก็จะไม่ค่อยเป็นที่ยอมรับในสังคมสักเท่าไหร่
อืม
มันมักจะถูกมองว่าเป็นแบบเรื่องผิดแปลกที่ต้องได้รับการรักษาทางการแพทย์
อืม
แม้กระทั่งบางทีก็ดูรู้สึกว่าเป็นเรื่องผิดทางศาสนาความเชื่อหรือว่าอะไรก็ตามที่มันขัดกับความเชื่อของคนทั่วไปในยุคนั้นนะครับ
ครับ
บางทีเนี่ยมันกระทบไปถึงขั้นการจ้างงานด้วยเหมือนกันเพราะว่าบางทีก็ไม่ได้มีการจ้างงานถ้าคุณเป็น
อืม
LGBT
อืม
ก็จะเป็นปัญหาทั้งในเรื่องของการความเป็นอยู่ความไม่เท่าเทียมในสังคมบางทีไปถึงเรื่องของการเหลื่อมล้ำในการทำงานด้วยซ้ำ
อืม
อืม
แล้วก็บางทีก็ถูกใช้เป็นสัญลักษณ์ของความแปลกประหลาดในรายการทีวี
อืม
กับบางทีก็ยังเป็นเรื่องผิดกฎหมายด้วยซ้ำกับการเป็น LGBT
ครับ
ครับครับ
ซึ่งสิ่งเนี้ยไอ้ความแปลกประหลาดในรายการทีวีอ่ะมันก็ยังคงตกค้างมาอยู่ในปัจจุบันนี้แต่ว่าณตอนนั้นอ่ะมันหนักกว่านี้มากมันในแบบที่ตัวเราเองอาจจะจินตนาการไม่ออกด้วยซ้ำว่าถ้าเราเป็น
อืม
LGBT ในยุคนั้น
อืม
เราต้องเจอกับความหนักหนาอะไรบ้าง ด้วยเหตุนั้นนะครับทำให้เฉลี่ยในแต่ละปีเนี่ยจะมีชาว LGBTQ+ เนี่ยนับพันคนในนิวยอร์กครับถูกจับกุมแบบดื้อๆ
อืม
เพราะว่าถือว่าเป็นการก่ออาชญากรรมต่อธรรมชาติแล้วก็เป็นพฤติกรรมลามกอนาจาร
อืม
ซึ่งมันแบบบิดเบี้ยวมากๆเนาะ
อืมอืมอืม
กระทั่งการแต่งกายก็ยังมีข้อบังคับเลยว่าถ้าคุณเป็นผู้ชายต้องแต่งตัวประมาณนี้นะห้ามแต่งตัวมากชิ้นกว่านี้
ครับ
และถ้าใส่ไม่ตรงเนี่ยก็จะมี การผิดกฎหมายแล้วก็ถูกจับกุมได้ด้วยเหมือนกัน
อืม
ทำให้กลุ่มที่มีความหลากหลายทางเพศนะครับต้องปิดบังตัวตนเพราะว่าพวกเขาถือเป็นคนส่วนน้อยแล้วก็ไม่ได้มีอำนาจในการต่อสู้กับการที่ถูกกดทับแบบนี้เลย
อืม
คือท่ามกลางบรรยากาศแห่งความไม่เท่าเทียมเนี่ยณหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งในนิวยอร์กครับที่ชื่อว่า Greenwich มันมีสถานที่แห่งหนึ่งที่กลุ่ม LGBTQ+ เนี่ยสามารถใช้ชีวิตเป็นของตัวเองได้อย่างเต็มที่และเปิดเผย
อืมอืม
ที่แห่งนั้นเนี่ยคือสถานที่ที่ชื่อว่า The Stonewall Inn
ครับ
ซึ่งเป็นที่รู้กันสำหรับคนในคอมมูว่าเนี่ยคือบาร์เกย์
ครับ
เพื่อให้กระชับจากนี้ผมจะขอเรียกที่เนี่ยครับว่า
อืม
The Stonewall แล้วกัน
ครับ
แต่เมื่อกี้ผมเพิ่งเล่าไปว่าขนาดแค่การแต่งกายสำหรับคนที่เป็นเกย์ LGBTQ+ เนี่ยยังมีข้อห้ามที่เคร่งครัดขนาดเนี้ยทำไมมันถึงมีบาร์เกย์ที่ถูกตั้งขึ้นมาอย่างเปิดเผย
นั่นสิ
โดยที่ไม่ผิดกฎหมายได้เนาะเพราะว่ากฎหมายของนิวยอร์กณตอนนั้นน่ะมันเคร่งขนาดที่ว่า
อืม
ห้ามขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ให้กับเกย์และเลสเบี้ยนด้วยซ้ำ
โอ้
อืม
ถ้ามีบาร์แห่งไหนถูกจับได้เนี่ยว่าขายเครื่องดื่มให้กับคนประเภทนี้ก็จะมีสิทธิ์ถูกสั่งปิดแล้วก็ถูกยึดใบอนุญาตประกอบกิจการเพราะว่าถือเป็นการก่อความไม่สงบสุขให้กับชุมชน
อันนี้อยากรู้ว่ามันวัดกันยังไงนะ
อืม
คนนี้เป็นเกย์ดูยังไงคนนี้คนที่มาซื้อเหล้าซื้อเบียร์เป็นเกย์อันนี้
จริงๆมันก็ไม่ได้มีมาตรวัดขนาดนั้นวะ
เนาะแค่ไปออกกฎหมายเป็นแบบนั้น
แค่ว่าบางทีมันเห็นจากตรงตาแล้วก็คิดว่าเป็นแบบนั้นเลยครับ
อืม อืมอืม
หรือว่าจริงๆมันมีกฎหมายที่เคร่งขนาดที่ว่าการเต้นกับคนที่มีเพศสภาพเดียวกันน่ะก็ถือเป็นการกระทำอนาจารด้วยซ้ำ
อืม
โอ้
แล้วทำไมสโตนวอลถึงเป็นพื้นที่ที่เหมือนจะเป็นข้อยกเว้นของเกย์ในสมัยนั้น
อืม อืมอืมอืม
แน่นอนว่าถ้าจู่ๆเนี่ยคนเป็น no one ในยุคนั้นแล้วจู่ๆแบบมาตั้งบาร์เกย์ตรงๆอ่ะมันก็น่าจะไม่ใช่เรื่องง่ายหรือไม่ใช่สิ่งที่ทุกคนจะทำได้เนาะและ Stonewall Inn ในแรกเริ่มเดิมทีเนี่ยก็เป็นบาร์ทั่วไปที่ถูกกฎหมายในสมัยนั้นไม่ได้เจาะจงว่าเป็นบาร์ของเกย์หรือ
ครับ
ครับ
ว่าเป็นบาร์ของ LGBTQ+ นะครับ จนกระทั่งในปี 1966 มันมีกลุ่มมาเฟียกลุ่มหนึ่งชื่อว่ากลุ่ม Genovese
อืม
ซึ่งเป็นแบบ Family ชื่อดังอันดับหนึ่งต้นๆในนิวยอร์กนะครับ ซึ่งเขาก็มาเทคโอเวอร์บาร์แห่งเนี้ยแล้วก็ปรับเปลี่ยนให้มันเป็นบาร์เกย์
อืม
จุดประสงค์เนี่ยมันไม่ได้มีความต้องการที่จะ raise bar ขึ้นมาหรือว่าต้องการที่จะให้ความเท่าเทียมมันเกิดขึ้น
อืม
ทั้งหมดเป็นเรื่องธุรกิจหมดเลย
อืม
อืม
เขามองว่าการสร้างบาร์ขึ้นมาเพื่อเจาะกลุ่มเกย์โดยเฉพาะ
ครับ
มันน่าจะทำให้เขามีเงินหรือว่าหาเงินกับตรงนี้ได้
อืมเพราะที่อื่นมันก็ไม่ได้เปิดรับอย่างนี้ใช่ไหมเขาจะเป็นเจ้าเดียวผูกขาด
ใช่เขาคิดว่า ตรงนี้เป็น Blue Ocean แล้วเขาก็อยากไปจับกลุ่มตรงนี้แล้วก็เห็นโอกาสตรงนี้ครับแล้วก็สร้างบาร์เกย์ขึ้นมา
อืม ครับ อืมอืมอืม
จุดเริ่มต้นนั่นเองครับที่ทำให้ Stonewall เนี่ยมีกลุ่มเป้าหมายชัดแล้วก็กลายเป็นที่นิยมจนถึงขั้นกลายเป็นหนึ่งในบาร์เกย์ที่ใหญ่ที่สุดในอเมริกา
อืม
ที่เนี่ยเป็นที่ที่กลุ่มผู้มีความหลากหลายทางเพศนะครับสามารถมาที่นี่แล้วก็ปลดปล่อยความเป็นตัวเองได้อย่างเต็มที่แล้วบาร์เกย์ในสมัยนั้นที่ปลอดภัยจากตำรวจเนี่ยก็ยังมีไม่มากนักและสโตนวอลก็ยังมีขนาดใหญ่ราคาก็เหมือนจะเข้าถึงง่ายกลายเป็นที่พักยามค่ำคืนของชาว
อืม
LGBTQ+ ไม่ว่าจะเป็นแบบเป็นเกย์เป็นเลสเบี้ยนเป็น drag เป็น queer อะไรก็ตาม
อืมอืม
หรือว่าใครก็ตามที่รู้สึกว่าไม่ถูกยอมรับในสังคมครับสามารถมาที่เนี่ยเพื่อหาที่พึ่งพิงได้หาเพื่อนหา community ที่ทำให้เขารู้สึก safe ขึ้นมาได้
ครับ
ก็กลายเป็นสถานที่ที่ต้อนรับคนที่มีความหลากหลายนะครับ
อืม
ซึ่งการจะเปิดฉากว่า Stonewall เนี่ยเป็นบาร์เกย์เลยตรงๆเนี่ยมันก็ไม่ได้อยู่แล้วเพราะเขาก็เลยไม่ได้จดทะเบียนธุรกิจว่า Stonewall เนี่ยเป็นบาร์แต่จดเป็นเหมือนร้านขายเครื่องดื่มทั่วไปเฉยๆ
อืม
อืม
และใช้วิธีติดสินบนให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจให้ปิดหูปิดตาหลับตาข้างนึงแล้วก็ไม่เข้ามาตรวจค้นข้างใน Stonewall
อืม
ซึ่งตรงนี้มันนำมาซึ่งค่าใช้จ่ายประมาณ 1,200 ดอลลาร์ในยุคนั้นซึ่งก็ถือว่าเป็นค่าใช้จ่ายที่ไม่น้อยเลยเหมือนกันเพื่อแลกกับการที่จะได้รับคำเตือนล่วงหน้าว่าจะมีตำรวจเข้ามาค้นที่เนี่ยครับในวันไหนบ้าง
อืม อืม อืม
ถ้ารู้ปุ๊บก็จะมีการบอกว่าวันนี้ไม่ต้องมานะแล้วก็เก็บแอลกอฮอล์เอาไปหลังร้านทั้งหมดเลยเวลามีการตรวจค้นก็จะได้ไม่มีการตรวจเจออะไรไอ้เงินตรงนี้ครับที่ต้องทำการแบบติดสินบนเจ้าหน้าที่
อา
1,200 ดอลลาร์เนี่ยมันกลายไปเป็น fixed cost ที่ทำให้การทำธุรกิจของ Stonewall เนี่ย มันต้องหาเงินให้ได้มากขึ้นเพื่อมา
อืม
cover ค่าใช้จ่ายตรงนี้ มันก็เลยนำมาซึ่ง เจโนวีสเนี่ยเลือกที่จะใช้การตัดต้นทุนการลดต้นทุนการทำธุรกิจลดความซับซ้อนของ structure ของโครงสร้างหรือว่าทำให้น้ำประปาที่ใช้ล้างแก้วเนี่ยมันมีจำกัด
อืม
ห้องน้ำก็จะไม่มีการแบบดูแลถี่ถ้วนขนาดนั้นห้องน้ำก็จะมีความส้วมตัน
อืม
อืม
เครื่องดื่มก็จะมีรสชาติแบบพอถูไถพอกินได้พอเอาเมาก็พอแล้วก็มีการเอาแอลกอฮอล์ที่อยู่ในร้านนะครับมาผสมกับน้ำเพื่อทำให้มันเจือจางมากที่สุดเพื่อขายในปริมาณที่ได้เยอะขึ้นแล้วก็รีดไถเงินจากลูกค้าที่มีฐานะหน่อยเพื่อ
อืม อื ม อืม
แลกกับการปกปิดเรื่องเพศสภาพของเขาอันนี้ก็มีการแบบการทำธุรกิจอย่างไม่เป็นธรรมสักเท่าไหร่
อืม ครับ
ใช้การเอาเปรียบกับความ
ผู้บริโภค
ใช่ความไม่เท่าเทียมกันในสังคม
อืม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 
แต่ถึงแม้จะมีการจ่ายส่วยครับก็ใช่ว่า Stonewall เนี่ยจะอยู่เหนือกฎหมายได้ซะทีเดียวเนาะเพราะว่ามันก็จะมีการตรวจค้นการบุกเข้ามาตรวจค้นอยู่แบบบ้างประปรายแต่ทุกครั้งเนี่ยก็จะมีการบอกก่อนมีการกดสัญญาณเตือนว่าเอ้ยจะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้ามาบุกค้นนะ
อืม
ใครที่เป็น LGBT เนี่ยก็ถ้าไม่อยากเสี่ยงก็หนีไปจากที่นี่ก่อนแล้วก็จะมีการเก็บแอลกอฮอล์เข้าไปหลังร้าน
อืม อืม
สิ่งที่เขาทำก็จะเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆแล้วก็วนไปเรื่อยๆแล้วก็แบบ บาร์เนี่ยก็ยังคงเปิดกิจการต่อไปมีการตรวจค้นเมื่อไหร่ก็มีการส่งสัญญาณมาแล้วก็หนีไปหลังร้านไป
อืม
ทีนี้ครับมันมีเหตุการณ์หนึ่งที่ ทีนี้มันมีความแบบ break the pattern หรือว่ามีความแตกต่างไปจากสิ่งที่มันเกิดขึ้นในช่วงที่ผ่านมา
ครับ
ครับ
อันนี้มันเกิดขึ้นในตอนเช้ามืดของวันที่24มิถุนายนปี1969ครับมันมีเจ้าหน้าที่ตำรวจนิวยอร์กคนหนึ่งได้บุกเข้ามาใน The Stonewall Inn พร้อมอาวุธแล้วก็หมายจับ
อืม
แต่ต่างกันออกไปที่คราวนี้ครับมันดันไม่มีหมายเตือนล่วงหน้า
อืม
อืม
ไม่มีใครบอกมาล่วงหน้าว่าจะมีตำรวจเข้ามาในวันนี้
อืม
ทำให้พอเข้ามาเสร็จปุ๊บเนี่ยทุกอย่างที่มันผิดกฎหมาย
ครับ
มันอยู่ในร้านหมดเลยทั้งแอลกอฮอล์ทั้ง
อา
LGBT
อืม
คือกลายเป็นว่าวันนั้นน่ะตำรวจก็เข้ามาจับแล้วก็ เหมือนเข้ามาล่วงรู้ความจริงว่าในเนี้ยมันมีการขายแอลกอฮอล์มีการขายเหล้าเกิดขึ้น
อืม
สุดท้ายก็เลยเนี่ยมีการจับกุมมีการแบบ เรียกค่าปรับอะไรกันไปแล้วก็กลายเป็นสิ่งที่วุ่นวายวุ่นวายวุ่นวายกันไป ซึ่งเรื่องราวในคืนวันที่24เนี่ยมันก็จบลงแค่นั้นครับไม่ได้มีการจับกุมคนอะไรแต่ว่ามีการแค่เข้ามาแล้วก็พบว่าในร้านแห่งนี้มันมีสิ่งที่ในตอนนั้นเข้าใจว่าเป็นสิ่งสกปรกโสมมเกิดขึ้น
ครับ
ครับ
อืม
แล้วก็มีการที่เหมือนมันการหมายหัวแบบไกลๆครับว่าน่าจะต้องเข้ามาจัดการที่นี่อย่างเร่งเร็วที่สุด
บ่อยๆ อืมๆๆๆ
รุ่งเช้าของอีก3วันถัดมาครับมันเป็นวันที่27มิถุนายน ภายใน The Stonewall Inn เนี่ยมันไม่ได้มีแค่กลุ่มผู้มีความหลากหลายทางเพศเหมือนเคยเนาะแต่ว่าในนั้นน่ะมันกลับมีตำรวจนอกเครื่องแบบแฝงตัวอยู่ในนั้นด้วย
ครับ
ประกอบไปด้วยตำรวจชาย6คนและตำรวจหญิง2คน พวกเขาเนี่ยพอถึงช่วงเวลาปฏิบัติการเนี่ยพวกเขาก็เข้าจับกลุ่มพนักงานบาร์ด้วยข้อหาเดิมคือการค้าขายแอลกอฮอล์โดยไม่มีใบอนุญาต
อืม
ครับ
แต่วันนั้นเนี่ยนอกจากพนักงานแล้วเนี่ยตำรวจได้พุ่งเป้าไปที่คนในร้านด้วยครับพวกเขาทำการจับกลุ่ม drag queen แล้วก็คนอื่นๆในร้านด้วยที่แต่งตัวไม่ตรงกับเพศสภาพ
อืม
ซึ่งก็เชื่อว่าเป็นการละเมิดกฎหมายของนิวยอร์กในขณะนั้นโดยที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยก็นำคนที่คาดว่าแต่งตัวไม่ตรงเพศสภาพตนเองเนี่ยเข้าไปในห้องน้ำครับ แล้วก็บังคับให้ถอดเสื้อผ้าเพื่อตรวจสอบว่าตัวเองเนี่ยมีเพศสภาพและเพศวิถีตรงกันยังไงแล้วสมมุติว่าเป็นผู้ชาย
อืม
ถ้าคุณแต่งตัวเป็นแดร็กแล้วถอดเสื้อผ้ามาคุณมีองคชาต ก็จะเนี่ยคือผิดกฎหมายเพราะว่ามันไม่ตรงกับกฎหมายในยุคนั้นแล้วก็จับกลุ่มไปเพราะว่าเป็นการละเมิดกฎหมายนิวยอร์กในขณะนั้น
อืม โอ้ อืม ครับ
ไม่เพียงเท่านั้นครับยังมีเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ค่อยๆทยอยเดินทางเข้ามาในร้านเพิ่มอีกทั้งที่เดินเท้าเข้ามาแล้วก็ขับรถเข้ามาอีก3คันจนนั้นตอนนี้นึกภาพว่าเป็นแบบบาร์แห่งหนึ่งเล็กๆไม่ได้ใหญ่มากมันเริ่มวุ่นวายครับเริ่มมีตำรวจเข้ามามากขึ้นมีชาวบ้านเข้ามามุงดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นบรรยากาศก็เริ่มมาคุมากขึ้นเรื่อยๆ ทั้งชาวบ้านเนี่ยก็เริ่มมามุงดูเนาะแล้วก็กลุ่มลูกค้า Stonewall ที่อยู่ข้างในเนี่ย ก็ไม่สามารถออกมาได้เพราะเจ้าหน้าที่เนี่ยกำลังควบคุมพื้นที่อยู่
อืม
อืม
คนภายนอกเนี่ยก็ ไม่ได้แบบนิ่งนอนใจเขาก็ประท้วงอยู่ข้างนอกว่าแบบปล่อยตัวคนข้างในออกมาข้างในมันไม่มีคนผิดอะไรนะ
อืม
คือบาร์เนี่ยมันขายแอลกอฮอล์ก็จริงแต่ว่าการที่ตัวเองเนี่ย มีเพศสภาพมีเพศวิถีแบบนี้มันไม่ใช่เรื่องผิดอะไรนะ
อืม
มีการแบบต่อต้านกฎหมายมีการรณรงค์มีการเรียกร้องให้ปล่อยทุกคนในชีวิตนั้นออกมา
ครับ
ซึ่งคนรอบๆเนี่ยถ้านับจำนวนคร่าวๆเนี่ยน่าจะมีมากกว่า600ชีวิตในค่ำคืนนั้นที่ออกมาเรียกร้องต่อต้านความไม่ยุติธรรมที่มันเกิดขึ้นในคืนนั้น
อืม
ซึ่งเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยมันเริ่มหนักหน่วงขึ้นไปกว่าเดิมครับเมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเริ่มหันมาใช้ความรุนแรงในการจับกลุ่มคนที่อยู่ในบาร์ณตอนนั้นด้วย
อืม อืม
และในขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจนายหนึ่งเนี่ยกำลังตีไปที่หัวของเลสเบี้ยนคนหนึ่งครับที่กำลังถูกจับกุมโทษฐานแต่งกายเป็นเพศชาย เลสเบี้ยนคนนั้นครับก็ได้ตะโกนมายังฝูงชนบริเวณนั้นให้ลุกขึ้นมาต่อสู้แล้วก็ทำอะไรสักอย่างกับสิ่งที่มัน เกิดขึ้นตรงหน้าเนี่ยซึ่งเราดูจากสายตาของคนปัจจุบันนี้ก็รู้สึกว่ามันไม่เป็นธรรมเอาซะเลยเนาะ
อืมๆ
ซึ่งการตะโกนคราวนั้นหรือว่าความรุนแรงที่มันเกิดขึ้นที่มันยกระดับเนี่ยมันทำให้ไฟโกรธในตัวของกลุ่มผู้หลากหลายทางเพศแล้วก็ผู้ที่สนับสนุนในตรงนั้นนะครับมันลุกโชนมากขึ้น
อืม
ทุกคนเริ่มขว้างสิ่งของไม่ว่าจะเป็นเหรียญขวดหินหรือว่าอะไรก็ได้ที่อยู่แถวนั้นนะเพื่อตอบโต้ความรุนแรงของมันไม่ชอบธรรมของตำรวจณตอนนั้น
อืม ครับ
เรื่องราวเนี่ยมันบานปลายอย่างหนักภายในช่วงเวลาที่ เรียกได้ว่าไม่กี่ชั่วโมง
อืม
รู้ตัวอีกทีเนี่ยมองไปรอบๆเนี่ยมีฝูงชนที่ต้องการเรียกร้องเพื่อสิทธิในการแสดงออกทางเพศเนี่ยได้แห่กันมารวมตัวจำนวนมากมากกว่า100คนอาจจะถึงขั้นหลักพันคนที่ Stonewall จนทำให้เจ้าหน้าที่เนี่ยต้องทำการปิด Stonewall ไว้ไม่ให้ใครเข้ามาข้างใน
อืม
นอกจากตำรวจเองโดยที่มีเหล่า LGBTQ ที่ถูกจับกุมอย่างไม่เป็นธรรมเนี่ยแล้วก็นักข่าวจาก Village Voice เนี่ยถูกขังอยู่ในนั้น
อืม
ตำรวจเองเนี่ยก็ไม่ได้มีทีท่าที่จะสะทกสะท้านจากการประท้วงจากการลุกฮือของประชาชนแต่อย่างใดเนาะผู้ประท้วงข้างนอกเนี่ยก็ไม่ได้นิ่งนอนใจพยายามที่จะทำลายประตูแล้วก็สิ่งกีดขวางเนี่ยบุกเข้าไปข้างใน ด้วยการจุดไฟเผาครับ
อ๋อ
พวกเขาเริ่มยกระดับการรุนแรงหรือว่าการเรียกร้องต่อสิ่งนี้ออกมาด้วยการจุดไฟเผาแล้วก็ไฟเนี่ยมันเริ่มลุกลามบานปลายเข้าไปข้างในเข้าไปจนทุกทั่วพื้นที่
อืมๆ
อืม
แต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยหน่วยดับเพลิงแล้วก็หน่วยปราบปรามจลาจลก็ได้มาที่นี่แล้วก็ได้ดับไฟสลายฝูงชนแล้วก็นำผู้ที่ติดอยู่ใน Stonewall เนี่ยออกมาได้อย่างปลอดภัย
ครับ
เป็นอันจบเหตุชุลมุนวุ่นวายในวันที่ 27 มิถุนายนลง
ครับ
คือการเข้าตรวจค้นแล้วก็จับกลุ่มผู้มีความหลากหลายทางเพศในบาร์เนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นที่นี่เป็นที่แรกนะครับแต่ว่าก่อนหน้านี้มันมีหลายๆครั้งที่เกิดการจับกุมการประท้วงขัดขืนในอเมริกาแต่ส่วนหนึ่งที่ทำให้ Stonewall Uprising เนี่ยมันเป็นชนวนสำคัญที่สร้างความเปลี่ยนแปลงกับ Community LGBTQ+ เนี่ย มันเป็นเพราะว่าในช่วงยุคเวลานั้นนะครับยุคประมาณ 60 70 เนี่ยครับ มันเป็นยุคของการเคลื่อนไหวทางสังคม
อืม
หรือว่าเข้าใจหรือว่าเรียกร้องเพื่อสิทธิของตัวเองมากขึ้นมันมี movement หลายอย่างที่มันเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นแบบด้านสิทธิสตรีในช่วงปี 60 หรือว่าการเหตุการณ์ที่มาร์ตินลูเทอร์คิงต่อสู้แล้วก็เรียกร้องเพื่อความเท่าเทียมทางเชื้อชาติและก็สีผิวเนาะ
อืม
เรียกได้ว่าปี 60 หรือว่าปีพวกนี้ครับมันเป็นปีแห่งการทศวรรษแห่งการเปลี่ยนแปลงมันมีเทรนด์ของการ uprising มีการต่อสู้เพื่อสิทธิของตัวเองมากขึ้นการเหตุการณ์เนี้ยที่มันเกิดขึ้นในช่วงยุคเวลาเนี้ยครับมันก็เลย
ครับ
impact มากๆกับสายตาของคนภายนอกหรือว่าการเขียนข่าวอะไรพวกนี้ครับ
อืมๆ อืม
ซึ่งมันก็เป็นเวลานานมาแล้วเหมือนกันที่ LGBTQ+ เนี่ยถูกด้อยค่าแล้วก็มองว่าเป็นสิ่งที่ผิดแปลกถูกกีดกันจากสังคมแล้วก็ในวันนั้นที่ชาว
อืม
LGBTQ เนี่ยตัดสินใจลุกขึ้นมาเพื่อต่อสู้เพื่อสิทธิ์ของพวกเขาอย่างภาคภูมิใจเนี่ย
ครับ
มันก็คงเป็นวันที่คนในสังคมมีความเข้าใจแล้วก็ให้ความสำคัญกับสิทธิมนุษยชนมากขึ้น
ครับ
แล้วก็ให้ความสำคัญกับการเคลื่อนไหวในครั้งนี้มากกว่าครั้งที่ผ่านๆมา
อืม
กลับมาที่ Stonewall ครับแม้ว่าจะผ่านวันนั้นยาวนานแล้วก็การจลาจลที่เกิดขึ้นตั้งแต่เช้าตั้งแต่วันที่27นะครับ ในคืนวันที่28มิถุนายน Stonewall ก็ยังคงเปิดให้บริการแต่ว่าก็ไม่ได้มีการขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แต่อย่างใดเนาะ
อืม
อืม
ในคืนนี้เองเนี่ยกลุ่ม LGBTQ+ เนี่ยที่มีจิตวิญญาณอันแรงกล้าที่จะเรียกร้องความเท่าเทียมของเพศที่ตัวเองเป็นเนี่ยก็ได้มารวมตัวกันที่นี่
อืม ครับ
และในค่ำคืนนี้ครับจำนวนคนที่มาชุมนุมก็ได้เพิ่มขึ้นเป็น 2,000 คน
อ๋อ
ที่มาส่งเสียงตะโกนแต่ก็แสดงจุดยืนของตัวเองอย่างภาคภูมิใจ
อืม
ในคราวนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจที่เห็นเหตุการณ์มันเริ่มบานปลายนะมันมีการชุมนุมของคนเยอะขึ้นด้วยเนี่ยเขาก็พากำลังพลมาเยอะกว่าคืนที่ผ่านๆมาแล้วก็มีการใช้ความรุนแรงมีการใช้แก๊สน้ำตา
อืมๆ อืม
เพื่อปราบปรามการชุมนุมตลอดทั้งคืนวันที่28จนข้ามไปถึงเช้าวันที่29 จนกระทั่งผู้ชุมนุมเนี่ยผู้ประท้วงเนี่ยเริ่มสลายตัว
อืม ครับ
แต่นั้นก็ไม่ได้ทำให้กลุ่ม LGBTQ ในช่วงนั้นนะครับย่อท้อ
อืม
การปราบปรามการชุมนุมที่นำมาซึ่งการทำลายเกียรติและก็ศักดิ์ศรีของมนุษย์เนี่ย
อืม
มันทำให้ มันเริ่มมีการทำลายร่างกายแล้วมันก็มีการยกระดับการความรุนแรงเกิดขึ้นจนมีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บแล้วก็มีผู้ที่เสียชีวิตในคืนนั้นมันทำให้มีการปลุกไฟในตัวมากขึ้นกว่าเดิมและสุดท้ายเนี่ยในคืนวันที่29มิถุนายนเนี่ยพวกเขาก็มารวมตัวกันที่
อืม
Stonewall เหมือนเช่นเคย
ครับ
กลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยอาศัยการเคลื่อนไหวในครั้งนี้ส่งสารไปยังวงกว้างถึงความไม่เป็นธรรมครับแล้วก็เรียกร้องความเท่าเทียมให้กับความหลากหลายทางเพศ
ครับ
อืม
ทำให้การเคลื่อนไหวในครั้งนี้มันมีพลังกว่าครั้งก่อนที่ผ่านมา
อืม
ซึ่งระหว่างที่มันมีการชุมนุมในคืนวันที่19ถึง1กรกฎาคมเนี่ย
ครับ
มันก็มีนักข่าวปะปนอยู่ในฝูงผู้ชุมนุมด้วย
อืมๆ
ซึ่งมันก็มีข่าวเขียนออกมาหลากหลายเนาะพี่ธันเป็นนักข่าวน่าจะเห็นภาพคือมันจะมีสื่อที่เห็นด้วยกับ movement นี้แล้วก็เขียนมาว่ามันมีความไม่เป็นธรรมเกิดขึ้นนะแต่มันก็จะมีสื่อที่มันเป็นหัวเก่าอย่างเช่นแบบ New York Daily New York Daily News เนี่ยก็เขียนข่าวเพื่อมาโจมตีกลุ่ม LGBTQ+ ว่ามันเป็นการเรียกร้องที่โสมม
อืม
มีการคำเหยียดหยามอะไรพวกนี้ว่าไปแล้วก็มีการแบบยกระดับการทำให้การชุมนุมคราวนี้มันไปในวงกว้างมากขึ้น ซึ่งถ้านับตั้งแต่วันที่การชุมนุมครั้งใหญ่มันเกิดขึ้นในคืนวันที่ 28 มิถุนายนเนี่ยพวกเขาได้ชุมนุมประท้วงกันต่อเนื่องทุกวันเป็นเวลา
อืม
5 วันติดต่อกันระบายซึ่งความอึดอัดทุกข์ใจในความไม่เท่าเทียมตามสิทธิที่พึงมีเนาะ
ครับ
มันเป็นคลื่นอารมณ์ที่มันหนักหน่วงแล้วก็ส่งพลังไปทั่วทั้งประเทศ
ครับ อืม
และเหตุการณ์ชุลมุนวุ่นวายที่เกิดขึ้นจากการที่เริ่มต้นจากการที่เจ้าหน้าที่คนหนึ่งนะครับบุกจับกลุ่ม LGBTQ+ ใน Stonewall อย่างไม่เป็นธรรมมันก็ลุกลามไปถึงการชุมนุม มันก็วุ่นวายกันใหญ่โตและสุดท้ายเนี่ยมันก็จบลงเพียงแค่นั้น
ครับ
อืม
แม้ว่า The Stonewall Uprising หรือว่าการลุกฮือที่ Stonewall จะจบลงครับแต่เหตุการณ์เนี้ยมันก็ได้สร้างความเปลี่ยนแปลงโลกเนี้ยไปตลอดกาล
อืม
เพราะมันทำให้คนที่เป็น LGBTQ+ เนี่ยกล้าที่จะเปิดเผยแล้วก็เรียกร้องในสิทธิของตัวเองมากขึ้น
อืม
แล้วก็ทำให้โลกนี้ครับโอบรับแล้วก็เข้าใจในความหลากหลายทางเพศมากขึ้น
อืม
จากเหตุการณ์ที่ Stonewall เนี่ยมันทำให้เป็นแรงกระเพื่อมที่นำไปสู่การจัดตั้งองค์กรที่ชื่อว่า Gay Liberation Front แล้วก็ Gay Activist Alliance ขึ้นมา
ครับ
อืมอืม
เพื่อ เรียกร้องสิทธิของเกย์แล้วก็ความเท่าเทียมทางเพศอย่างจริงจังแล้วก็หนักแน่นกว่าที่ผ่านๆมาครับ แล้วก็แน่นอนว่าเหตุการณ์ที่ Stonewall เนี่ยมันก็ได้กลายเป็นจุดกำเนิดของ Pride Month ในเดือนมิถุนายนของทุกๆปีอย่างที่
อืม
ครับ
เราเห็นกันทุกวันนี้นั่นเองครับ
ครับอืม
Pride Parade เนี่ยครั้งแรกเนี่ยที่เราเห็นภาพกันคือแบบจะมีกลุ่มคนที่เป็น LGBTQ เนี่ยเขามาแต่งตัวแล้วก็ถือธงสีรุ้งโบกสะบัดพัดไปมาเนี่ย
อืมอืม
ครับ
อืมอืม
ครั้งแรกเนี่ยมันเกิดขึ้นในวันที่ 28 มิถุนายนปี 1970 ซึ่งก็คือ
อืม
1 ปีต่อมาหลังจากที่เกิดเหตุการณ์ที่ Stonewall นั่นเอง
ครับ
แล้วก็ครั้งแรกเนี่ยมันรวมตัวกันในชื่อ Christopher Street Liberation March ซึ่ง
อืม
อืม
Christopher Street เนี่ยคือชื่อของถนนที่ The Stonewall Inn ตั้งอยู่ก็เลยใช้ชื่อนี้เป็นชื่อขบวนรณรงค์นั่นเองครับ
อืมอืม
ซึ่งไอตัว Christopher Street Liberation March เนี่ยก็ได้กลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับนักเคลื่อนไหวทางเพศในพื้นที่อื่นๆนอกจากนิวยอร์กด้วยเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นแบบลอสแองเจลิสซานฟรานซิสโกบอสตันหรือว่าชิคาโกแล้วก็กลายเป็นเทรนด์ขึ้นมากลายเป็นสิ่งที่เป็น
อืม
case study เห็นว่าเราสามารถเรียกร้องเพื่อสิทธิตัวเองได้แบบนี้ด้วยเหมือนกันนะ
ครับ
อืมอืม
แล้วก็กลายเป็นสิ่งที่เราเห็นกันอย่างชินตาในปัจจุบันนี้แล้วก็พอมาถึงปัจจุบันเนี้ยแม้ว่าจะมีความไม่เท่าเทียมเกิดขึ้น
ครับ
ในปัจจุบันหรือว่าเราก็รู้อยู่ว่ามันก็
อืม
มีมุมมองต่อ
อืม
อืม
คนที่เป็นเพศแบบนี้ในอีกรูปแบบหนึ่งซึ่งมันก็ยังไม่ได้แบบเท่าเทียมกันเป๊ะ
ครับ
ซะทีเดียว
อืมอืมอืม
อืม
แต่ก็ถือว่าถ้าเทียบกับที่ผมเล่าไปอ่ะ
ครับ
ก็ถือว่าพัฒนามาไกลมากแล้วเหมือนกันแต่เราก็ยังคงต้องไปกันต่อครับเพราะว่า
ดีขึ้นเยอะ อืม
มันอาจจะต้องพาโลกเราไปถึงสักวันหนึ่งที่ทุกคนเท่าเทียมกันอย่างแท้จริง
ครับ
ครับ
อืม
คือ disclaimer ไว้ก่อนว่าเรื่องนี้เล่ายากมากๆเพราะว่ามันมีความเซนซิทีฟหลายอย่างแล้วก็มีข้อมูลที่มันแบบค่อนข้างสเปะสปะหลายทางก็ต้องรวบรวมมาหลายทางซึ่งถ้าใครเป็นคนมีความรู้เรื่องนี้แล้วผมเล่าผิดอะไรไปก็มา
อืม อืม
correct กันได้เพราะว่าพยายามที่จะอ้างอิงจากแหล่งที่มาที่มันน่าเชื่อถือที่สุดแหละแต่ว่าน่าจะมีข้อมูลบางอย่างที่ผมเล่าผิดไปอยู่แล้วแหละก็มา
อืมอืม
correct กันได้นะครับ
อืม
ครับประมาณนี้ครับ
ก็น่าสนใจเนาะมันทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ยมันมีที่ไปที่มาเหมือนกันเพราะปกติเราก็แค่จะรู้แค่ว่าเดือนมิถุนายน
Pride Month
เป็น Pride Month แค่นั้นเอง
อืม ใช่ครับ
แล้วเรื่องของธงนี้มีที่มาไหมยศรู้ป่ะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันทำไมต้องเป็นสีนี้ผมไม่ได้
ไม่แน่ใจใช่
research มาขนาดนั้น
อืม แสดง
เมื่อกี้
ครับ
ครับพี่แฮม
ไม่แสดงว่าเรื่องราวแบบเหล่านี้จริงๆมันถูกพูดถึงมาตั้งแต่ยุค60
อืม
70 เนาะ
อืมใช่ใช่ใช่
ใช่
จนถึงปีนี้มันกี่ปีแล้วอ่ะ
ก็ 60-70 ปีอืมอืม
โอ้ 60-70ปี แต่ตลอด 60-70 ปีเราเห็นว่ามันดีขึ้นนะแต่มันก็ยังไม่สามารถที่จะแบบทำให้มนุษย์มองมนุษย์เป็น
ใช่ใช่
เท่ากันขนาดนั้น
มนุษย์ ถูกต้อง
อืมอืมอืม
อย่างที่ยศว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องเพศสภาพอะมันเรื่องสีผิวก็ยังเป็นประเด็น
ใช่ใช่ เออ
ครับ
หนักมากนะในปัจจุบัน
ใช่ใช่ใช่ ครับ
ก็หวังว่าในอนาคต ก็ จะเห็นความเท่าเทียมมากกว่านี้
ตัวพวกเราเองอ่ะผมว่ามันก็ต้องทำให้เป็นเรื่องปกติมากขึ้นนะ
ครับ
คือมันไม่ใช่ว่าการออกมาเรียกร้องเนี่ย คือถ้าสมมติว่าทุกอย่างมันปกติอยู่แล้วมันไม่ควรจะต้องมีใครออกมาเรียกร้องเพื่อสิทธิตัวเองด้วยซ้ำเนาะ
อืม
เพราะฉะนั้นผมคิดว่าการพูดคุยเรื่องนี้กันเป็นเรื่องปกติอย่าง ในสื่อที่เราทำกันหรือว่าในคอนเทนต์ที่เราทำออกไป มันควรจะเป็นเรื่องปกติได้แล้วแล้วก็ทุกคนก็จะมีสิทธิที่เท่าเทียมคนเท่ากันเป็นสิ่งที่ควรจะเป็นนอร์มปฏิบัติของคนในยุคนี้นั่นแหละครับ
ครับ
เมื่อกี้พูดถึง ชื่อหนึ่งคือ Village
เออ
Voice ที่ยศบอกว่าอยู่ใน National Meeting Village Voice ใช่ไหมว่า
เออ เออเออเออ
Office Village Voice อยู่ข้างๆ Stonewall เลย
อ้าวเหรอเขาก็เลยไปอยู่ตรงนั้นได้ใช่ไหม
อยู่ใกล้กันแล้วก็ ในวงการสื่ออเมริกาครับ
ครับ
ในตอนนั้นน่ะเข้าใจว่า พวกสื่อท้องถิ่นน่ะ
อืม
New York Daily อะไรพวกนี้ฮะ
อืม
cover เรื่องนี้แบบแย่มาก
อืม
เรียก riot นี้ว่าเป็นแบบ สกปรก
อืมอืม
โกลาหลสร้างความวุ่นวายอะไรเงี้ยครับมันใส่ value อะไรเข้าไปเวลาพูดถึง movement ของ LGBTQ เนาะ
อืม
แต่ว่า Village Voice ก็เป็นสื่อหนึ่งที่ถูกพูดในเวลาต่อมาว่า
อืม
ด้วยความที่อยู่ใกล้ๆกันนั้นก็ส่งนักข่าวไปทำงานง่ายอะไรเงี้ย
อืม
แล้วเวลาต่อมาก็ถูกเป็น represent ว่าเป็นสื่อที่ค่อนข้าง เสรีในเรื่องเนี้ย
อืมอืมอืม
ครับ
เขาไป cover เรื่องนี้เยอะ
อืม
คุยกับคนใน movement นั้นนะครับ
อืม
คุยว่าเขาต้องการอะไรสู้กับอะไรขณะที่สื่ออื่นๆน่ะ พูดกับตำรวจอย่างนี้เลย
อืม
ตำรวจพูดว่ายังไงก็ cover ไปอย่างนั้นตำรวจบอกว่าอันนี้ก็ตามความตำรวจไม่ได้มีการ
อืม
check balance อะไรเงี้ย
อืม
ช่วงนั้นนะ Village Voice ถูกพูดถึงว่าโอ้ยเป็นสื่อใหม่มาก alternative
อาๆ
news media อะไรเงี้ยเป็นหนังสือพิมพ์ที่
อืมอืม
alternative มากอะไรเงี้ย
อืม
ก็ทำให้เห็นถึงความสำคัญของสื่อเหมือนกันนะเรามองในมุมสื่อผมมองในมุมสื่อพี่แฮมแต่มันว่า
เออ อืม อืม
การมีสื่อเล็กๆแบบเนี้ยมันทำให้เขากล้าพูด
อืม
ปัญหาหนึ่งคือว่าเมื่อยุคนั้นนะครับเท่าที่รู้มาคือ ถ้า หนังสือพิมพ์ไหนอะรับ ad รับโฆษณาถ้ารู้ว่าแบรนด์นั้นเป็นแบรนด์ที่สนับสนุนความเท่าเทียมทางเพศอะ
อา
อืม
บางที่ก็จะถูกตัดออกไปเลย
โอ้โฮ
อื
หรือรู้ว่าหนังสือพิมพ์เนี่ยให้ความสัมพันธ์กับความเท่าเทียมทางเพศอ่ะ
ครับ
เจ้าของก็จะแบบเจ้าของแบรนด์ก็จะไม่มาซื้อ ad ที่นี่เลย
อืมๆๆๆๆ
อะไรแบบนั้นอ่ะ รู้สึกว่าเนี่ยมันก็เป็นปัญหาหนึ่งนะในโครงสร้างสื่อในอเมริกาวันนั้นอะไรเงี้ย
อืมอืม
ปัญหาก็ยังมีอยู่วันนี้แหละแต่คิดว่าก็ดีขึ้นเยอะแล้วครับนี่ใน
ครับ
อืม
อเมริกาแต่ก็
อืม
เราคงไม่สามารถพูดแบบ ไร้เดียงสาได้ว่ามันดีขึ้นมันแก้แล้วอ่ะเราจะเห็นปัญหาอยู่ทุกวันน่ะว่า
มันแก้แล้วเออมันยังไม่ จริงจริงจริง
ไพรมันก็ผ่านมาหลายปีเหตุการณ์โซบผ่านมาหลายปีมันยังไม่มันดีขึ้นแต่มันก็ยังมีปัญหาอีกเยอะ
อืม ครับ
ต้องคุยกันอะไรเงี้ยครับ
อืม พอพี่ธันพูดถึงเรื่องสื่อหรือว่าเรื่องอำนาจอะ
อืม
จริงๆพอเราพูดถึงแบบ เรามองเป็นเกมเกมหนึ่งนะเราเป็นเกมกระดานแล้วกันเราจะมองว่ามีขั้วอำนาจที่มันแบบส่งผลในเรื่องนี้เยอะมากเพราะว่ามีการกดดันจากกฎหมายแรงงานจากสื่อจากอำนาจต่างๆที่มันดูเป็นเรื่องใหญ่มากเลยแต่สุดท้ายมันก็มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นได้จาก
อืม อืม
movement หนึ่ง
อืม
ซึ่งมันก็จะเป็นแบบ dot ต่อ dot ต่อ dot ไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นถ้าเราคิดว่าปัญหาไหนที่มันแบบดูยากดูใหญ่เกินจนแก้ไขไม่ได้จริงๆแล้วมันก็เริ่มต้นจาก small action ทั้งหมดเลยเหมือนกันเนาะ
อืม
ใช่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 อันนึงที่รู้สึกว่าหยดเล่าแล้วรู้สึกอยากคิดตอบกันคือ
อืม
เวลาเราพูดถึงเรื่องเนี่ยครับ LGBTQ+ เราพูดถึง
อืม
ปัญหาเรื่องความไม่เท่าเทียมทางเพศใดๆอะไรเงี้ยครับ เราเองก็เป็นคนที่อยากจะบอกว่าไม่ควรมองสิ่งเนี้ยแค่สายตาเรื่องเพศอย่างเดียวอ่ะ
อืมอืม
มันยังมีสายตาเรื่อง สีผิวอีกนะ
อ่า
ชนชั้นอีกนะ
เออ
ซึ่งโอเค อยากพูดได้เซฟขึ้นคือเรื่องเพศเนี่ยมันมีความหลากหลายเยอะมาก
ครับ
อืม
ในเพศนั้นยังมีเรื่องชนชั้นมีสีผิวอีก
อืม อืม
เพศเดียวกันสีผิวไม่เท่ากันถูกมองว่ากดต่ำลงมาอีกอะไรเงี้ย
อืม
ชนชั้นการแบ่งขั้วทางการเมืองแบบโหมันซับซ้อนมากกว่าที่คิดอะเราคิดว่านี่ก็เป็นปัญหาหนึ่งที่ทำให้เรื่องเพศมันยังถูกแก้ไขแบบที่เราอยากเห็นยังได้ยาก
อืม
มันมีปัจจัยมาครอบล้อมความเป็นเพศอีกเยอะแยะมากมายที่แบบ
อืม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 
ยากที่จะแก้แต่ก็ต้องช่วยกันพูดไปอย่างเงี้ยแหละครับ
ครับ
อืมอืม
โอเคครับ
ซึ่งใจความสำคัญจริงๆเรื่องนี้มันอยู่ที่การยอมรับความแตกต่างแค่นั้นเองนะ
ใช่
ใช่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 
เนาะเพราะว่าทุกอย่างที่ธัญยศพูดมามันก็คือความแตกต่างอะแล้วแตกต่างด้านตรงไหนแค่นั้น
อืมอืม จริงครับ
ครับ
พูดง่ายแต่ทำยาก
<chuckles>
ใช่ครับ